ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะสวย รูปร่างดี หุ่นดี มีสุขภาพองค์รวมที่ดีเนี่ยบอกเลยว่าเริ่มต้นจากการดูแลลำไส้ค่ะ เพราะพื้นฐานของการที่จะมีสุขภาพที่ดีได้ ต้องมีลำไส้ที่ดีและแข็งแรงค่ะ เราเคยเรียนมากันตั้งแต่เด็กว่าหน้าที่ของลำไส้เนี่ยมีหน้าที่ย่อยอาหาร ดูดซึมอาหาร แล้วก็ขับถ่ายถูกไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยลำไส้เขามีหน้าที่มากกว่านั้น เราจะบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะสวย รูปร่างดี หุ่นดี มีสุขภาพองค์รวมที่ดีเนี่ยบอกเลยว่าเริ่มต้นจากการดูแลลำไส้ค่ะ เพราะพื้นฐานของการที่จะมีสุขภาพที่ดีได้ ต้องมีลำไส้ที่ดีและแข็งแรงค่ะ เอาละค่ะ เริ่มจากเรื่องนี้ดีกว่า เราว่าหลายคนคงเคยได้ยินว่าลำไส้คือสมองที่สอง จริงๆแล้วมันไม่ผิดเลยค่ะ เพราะว่าระบบประสาทของลำไส้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกับสมองมาก แล้วเขาสามารถทำงานอย่างอิสระได้ด้วยตัวเอง ระบบลำไส้เราเนี่ยเขาสามารถควบคุมการทำงานต่างๆของทางเดินอาหารได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของลำไส้ การย่อยอาหาร หรือว่าการผลิตเอนไซม์ต่างๆ อีกอย่างหนึ่งนะ เพื่อนๆเคยเป็นไหม เวลาเมื่อก่อนเราเจอคนที่เรารักนะคะ หรือว่าชอบ หรือว่าเราปิ๊งเนี่ยรู้สึกเป็นยังไง มันมีเหมือนมีผีเสื้ออยู่ในท้อง เรารู้สึกตื่นเต้นใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นอีกอย่างนึงที่เราสามารถเห็นได้เลยว่าการทำงานของลำไส้กับสมองเขาเชื่อมโยงกัน ซึ่งสิ่งที่เชื่อมระหว่างสมองกับลำไส้เราก็คือเส้นประสาทคู่ที่สิบ หรือที่มีชื่อว่า vagus nerve เจ้า vagus nerve เนี่ยค่ะ เขามีหน้าที่นะคะ ควบคุมอารมณ์ความรู้สึกและการตอบสนองของร่างกายด้วย เมื่อสมองเราเครียดก็จะถูกส่งสัญญาณไปที่ลำไส้เราทันทีมันเลยมีคำว่าเครียดลงกระเพาะไงคะ แล้วเวลาเราเครียดลงกระเพาะเนี่ยเราจะสังเกตว่าเราจะมีอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ย่อยอาหารไม่ดี อันนี้เราจะเห็นได้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างลำไส้กับสมองเราเนี่ยมันใกล้ชิดและมันสื่อสารด้วยกันตลอดเวลา นอกจากนี้นะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ามันมีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเซโรโทนิน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเซโรโทนินถูกผลิตในลำไส้ เซโรโทนินควบคุมอะไร การนอน ความอยากอาหาร และอารมณ์แปลว่าเมื่อไหร่ที่ลำไส้เราไม่แข็งแรง มันมี มันจะง่ายมากเลยที่เราจะมีภาวะเรื่องของการนอนหลับไม่ดี มีเรื่องของสุขภาพจิตที่ไม่แข็งแรง เรื่องของไม่ว่าจะเป็น ซึมเศร้า โรคกระวนกระวายนะคะ หรือการที่มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยซ้ำ ซึ่งเจ้าสารเซโรโทนินเนี่ยค่ะที่แม็กพูดว่าผลิตในลำไส้ก็เป็นสารเดียวกับที่ผลิตในสมอง จากที่แม็กเล่ามาทั้งหมดเพื่อนๆเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมลำไส้ถึงถูกเรียกว่าเป็นสมองที่สอง เล่าความสามารถของลำไส้มาขนาดนี้แล้ว ขอโม้ต่อเลยละกันค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภูมิคุ้มกันเรามาจากลำไส้ค่ะ ฉะนั้นใครที่ป่วยๆออดๆแอดๆเนี่ยค่ะ อาจจะต้องกลับมาหันไส้เราแล้ว เอ๊ะ แล้วเรารู้ได้ไงว่าลำไส้เราแข็งแรงหรือไม่แข็งแรง หรือว่ามัน มันจะดูแลยังไง ขอเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะ ในลำไส้เราเนี่ยค่ะ เขามีทั้งไวรัส แบคทีเรีย เชื้อรา และจุลินทรีย์ ถูกไหมคะ ลำไส้เราเนี่ยจะมีจุลินทรีย์ดีกับจุลินทรีย์ก่อโรค เมื่อไหร่ที่เขาไม่สมดุล ก็หมายถึงว่าจุลินทรีย์ก่อโรคเยอะ จุลินทรีย์ดีน้อยก็จะทำให้ไม่สมดุล พอไม่สมดุลเราก็อาจจะมีอาการต่างๆ ซึ่งแต่ละคนมีอาการไม่เหมือนกัน เอาแล้วเมื่อไหร่ที่จุลินทรีย์ไม่สมดุลจะทำให้เกิดอะไรล่ะคะ เราจะเริ่มมีอาการท้องเสีย ท้องผูก ลำไส้แปรปรวน บางคนอาจจะมีอาการภูมิแพ้ โรคผิวหนัง หรือว่าโรคของภูมิคุ้มกันนั่นเองค่ะ ทีนี้เพื่อนๆคงสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วเราจะเริ่มดูแลลำไส้เรายังไง หรือว่าเราจะทำให้มันสมดุลยังไง เราก็ต้องเพิ่มตัวดี แล้วก็ลดตัวร้าย คือมันฟังดูง่าย แล้วมันไม่ได้ยากนะคะ แต่มันแค่ใช้เวลาค่ะ แม็กให้จินตนาการแบบนี้ ร่างกายเราเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบอะไรซ้ำๆเดิมๆเนาะ เวลาเราทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ มันก็จะเกิด pattern ที่ร่างกายเราจำ ถ้าสมมุติเราแค่ปรับอาหารระยะสั้นน่ะ มันก็เหมือนเราทำความสะอาดเก็บกวาดบ้าน ซึ่งมันจะดีขึ้น แต่ถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยน pattern ซึ่งจะนำไปสู่การรักษาโรคเนี่ยนะ อาจจะต้องใช้เวลา เหมือนเรา renovate บ้านก็ต้องใช้เวลาถูกไหมคะ วิธีที่เราเริ่มลดตัวร้ายเนี่ย เราคิดว่ามันเกิดจากพฤติกรรมและอาหารนะ มีอะไรบ้าง หนึ่ง พฤติกรรมเรื่องของการควบคุมความเครียด เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลย หัดหายใจนะคะ แล้วก็ เรื่องที่สอง เป็นเรื่องของการกิน เรื่องของการกินเนี่ยมันมีผู้ร้ายอยู่บ้างแหละที่เราควรจะหลีกเลี่ยง หนึ่ง คือน้ำตาล สอง คือ ultra processed food สาม คืออาหารที่ใช้น้ำมันซ้ำๆนะคะ โดยเฉพาะเป็นน้ำมัน seed oil อันนี้มันจะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายได้ง่ายมากเลย ต่อมาเป็นเรื่องของอาหารที่เก็บในตู้เย็น แล้วก็เอามาอุ่นซ้ำ คืออันนี้จะดึงพลังชีวิตจากอาหาร แล้วก็ทำให้มีพวกจุลินทรีย์ไม่ดีเยอะ แต่สุดท้ายแล้วจริงๆนะ เราว่ามันคือการสังเกตร่างกายตัวเองว่าเรากินอะไรแล้วท้องอืด ท้องเฟ้อ อาหารไม่ย่อย หรือว่าท้องผูก อันนั้นก็จะเป็นอาหารที่เราควรจะหลีกเลี่ยง อย่างที่สามนะคะ ก็เป็นเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะเกินความจำเป็นนะคะ มันเหมือนการวางปรมาณูในลำไส้เราเลย ต่อมาเรื่องของพวกแอลกอฮอล์นะคะ ต่างๆ อันนี้จริงๆจะทำร้ายจุลินทรีย์ดีในลำไส้เราเยอะ ต่อมาอีกอันนึงที่เราคิดว่าคนทำเยอะมากๆเลย หยุดพฤติกรรมก่อโรคคือหยุดนอนดึกนะคะ เพราะว่าร่างกายเราไม่สามารถที่จะ recovery แล้วก็ทำร้ายพวกจุลินทรีย์ดี จุลินทรีย์ก่อโรคก็จะเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ นี่เป็น ห้า ข้อของพฤติกรรมและการกินที่เราแนะนำเพื่อที่จะลดจุลินทรีย์ร้าย มาอีกฝั่งหนึ่งบ้าง แล้วเราจะเพิ่มจุลินทรีย์ดีของเรายังไงบ้าง อย่างแรกเลย กินผักผลไม้และอาหารให้หลากหลาย ไม่ใช่แค่ผักผลไม้นะ แต่เนื้อสัตว์ก็มีความสำคัญนะคะ หรือว่าโปรตีน ต่อมาเป็นการเติมโปรไบโอติกให้กับลำไส้เรา โปรไบโอติก rich foods มีอะไรบ้างนะคะ กิมจิ นัตโตะ มิโซะ กะปิ ข้าวหมาก สิ่งเหล่านี้มีโปรไบโอติกเยอะมากตามธรรมชาตินะคะ ก็กินให้หลากหลาย หรือแม้กระทั่งผักดองลืมไป ผักดองโยเกิร์ตคีเฟอร์ด้วยนะคะ สิ่งเหล่านี้กินให้มันหลากหลายปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ คอยเติมสิ่งดีๆให้กับร่างกายเรา อย่างที่สามนะคะ ก็เติมพวกไฟเบอร์ที่ดีและจำเป็นกับร่างกายค่ะ อันนี้เราจะหาได้ในผักต่างๆเลย พรีไบโอติกเนี่ยค่ะ เป็นอาหารของโปรไบโอติกซึ่งจำเป็นมากเพราะว่าเขาจะปล่อยสารต่อออกมาที่ชื่อว่าโพสไบโอติกซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดกันใน อี พี หน้าทั้ง อี พี เลยนะคะ วันนี้เราได้ทำความเข้าใจภาพรวมของลำไส้และการทำงานของเขา แล้วเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วการดูแลลำไส้สำคัญกว่าที่เราคิดถูกไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันไปถึงระดับเซลล์เลยนะ จริงๆแล้วอะถ้าให้พูดกันอะเพราะว่าโรค เอ็น ซี ดี ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคไขมัน โรคระบบเผาผลาญ หรือว่าพวกโรคการอักเสบต่างๆ โรคลำไส้แปรปรวนพวกนี้ค่ะ leaky gut เนี่ย มันก็มาจากพื้นฐานของการที่ลำไส้เราไม่สมดุลนะคะ เราก็เลยมามองดูว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงต้องคอยดูแลเขาให้สมดุล โอเคแหละ มันจะมีช่วงเวลาที่ร่างกายเราไม่แข็งแรงและบางทีลำไส้อาจจะสมดุล บางทีอาจจะไม่สมดุล คือเราว่าคีย์ก็คือว่าเราต้องกลับมาสังเกตแล้วก็ฟังร่างกายตัวเอง เมื่อไหร่ที่มันเริ่มมีอาการ เราก็อ่ะตบตบเข้ามาแล้ว หยุดพฤติกรรมนี้ก่อนนะ อ่ะเติมสิ่งดีๆนะ นอกจากจะทำให้ลำไส้เราสมดุลแล้วเนี่ยค่ะ ก็แม็กก็อยากจะพูดถึงเรื่องการกินผักผลไม้และของต่างๆเนี่ยค่ะ ตามฤดูกาล อย่างเช่นช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวเนาะ เราก็จะเห็นว่ามีสะเดา มีมะรุม มีขี้เหล็กค่อนข้างเยอะ คือโอเค สุขภาพลำไส้เราเนี่ยค่ะ สำคัญมาก แต่การที่กินพวกสารอาหารหรือว่าวิตามินแร่ธาตุต่างๆ ที่จะไปช่วยเพิ่มการทำงานของลำไส้เราก็สำคัญเช่นเดียวกัน คือโรคของลำไส้เราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก วันนี้เราอาจจะท่องมาแตะๆโรคของ โปรไบโอติกของลำไส้ แต่ว่ามันยังมีอะไรที่ให้เราค้นหามากกว่านี้ และมันมีอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้เยอะมากเลยนะคะ ซีซั่นนี้ทั้งซีซั่นก็เลยจะเป็นซีซั่นที่จะมาพูดถึงโรคของลำไส้ อี พี หน้าเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความสำคัญของ pre pro post นะคะ แล้วก็แน่นอนเดี๋ยวติดตามชมนะคะ เพราะเราจะมาพูดถึงเรื่องของสะเก็ดเงินแน่นอนเลย คิดว่าเพื่อนๆหลายคนคงรอคอย อี พี นั้นนะคะ วันนี้ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางบนเส้นทางของลำไส้ จุดเริ่มต้นของการที่จะมีสุขภาพที่ดี เราต้องเริ่มต้นจากการดูแลลำไส้เรานะคะ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ Podcast เอ็ม วี พี ห้องจ่ายผักกับ MAXDICINE ที่ที่เราจะมาเติมและแบ่งปันสุขภาพดีให้กันในทุกๆวันค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย